สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงการงานของราศีกรกฎในเดือนเมษายนครับ เอาละครับเรามาดูดีกว่าว่าการงานของราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรเราเริ่มที่คนที่กำลังหางานนะพื้นฐานจิตใจตอนนี้ของเราจะมีโอกาสในเรื่องของการงานแค่ไหนดูซิปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของการทบทวนตัวเองนะการใช้ความคิดแล้วก็การวางแผนตัวเองให้มันไปถึงฝั่งฝันไปถึงสิ่งที่เราต้องการแต่ถามว่ามันจะถึงไหมมันก็มีโอกาสถึงเหมือนกันนะแต่ก็ต้องระวังเรื่องของจิตใจของตัวเราเพราะไพ่ขึ้นเป็น เรื่องของความที่ต้องสร้างความแข็งแกร่งให้กับจิตใจของตัวเราสร้างกำลังจิตกำลังใจตัวเองเยอะๆเข้าไว้เพื่อที่จะให้ไปสู่การฝ่าฟันแล้วก็ไปสู่สิ่งที่เราต้องการในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องทำนะมันเป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆเป็นค่อยไปในเรื่องของการไปหางงหางานต้องใช้อาศัยความใจเย็นแล้วก็ความรู้ความสามารถที่เราจะต้องค่อยๆฝึกค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของการกระทำต่างๆนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่กำลังหางานอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมีโอกาสเหมือนกันแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ตัวเราเนี่ยเอ้ยมันก็ต้องตอบตัวเองว่าเราจะทำงานแบบไหนเราจะเป็นอย่างไรในเรื่องของการงานพัฒนาตัวเองอย่างไรได้บ้างเราควรจะเสริมเพิ่มเติมเรื่องความรู้ทักษะอะไรบ้างเนี่ยมันเป็นการที่เราต้องรู้ตัวเองในเรื่องของการงานในเรื่องของการใช้ชีวิตของตัวเราต้องมีการตอบตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับอ่ะดูซิว่าในเรื่องของคนที่กำลังหางานเนี่ย พัฒนาอย่างไรได้บ้างกับสิ่งที่เราเป็นนะสิ่งที่เรามี ปั๊บ คือไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการทำให้เต็มที่ก็แล้วกันในในส่วนของงานเนี่ยมันก็สามารถเป็นไปได้ตามที่เราคิดอยู่แล้วนะไพ่พวกขึ้นว่าต้องมีสติแล้วก็เทวนาตักนี่หมายถึงเราให้ทำให้สุดความสามารถกับสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นเนี่ยก็ทำให้มันเต็มที่ก็แล้วกันบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่เราอ่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางอย่างมันก็ต้องใช้สติในการที่จะทำให้เต็มที่ในเรื่องของงานที่มันเข้ามานะเราก็ทำให้มันสุดความสามารถและไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำอยู่ที่ความรู้ความสามารถของเรามีแค่ไหนไปถึงแค่ไหนและก็สติเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญให้มันผ่านพ้นทุกๆเรื่องทุกๆราวไปให้ได้นะมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยเช่นกันงั้นเปอร์เซ็นต์มันมีแต่เราก็ต้องทำให้เต็มที่ก็แล้วกันนะครับเอาซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่า ความคิดความฝันของตัวเราบางทีมันก็ตีกันเองเหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่เราเคยผิดพลาดเนี่ยมันใช่ตัวเราจริงๆหรือเปล่าหรือว่าไอ้สิ่งที่เราทำได้บางครั้งมันก็รู้สึกไม่ชอบนะ มาดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมาทบทวนตัวเองในเรื่องของความเป็นตัวเราว่าเราจะจัดการในสิ่งที่เราเป็นอย่างไรและการจัดการเนี้ยมันตอบในเรื่องของความต้องการของเราและความสุขของเรานะมันอยู่ถึงจุดไหนในการไปทำงานถึงจุดนั้นเนี่ยเป็นความสุขของเราจริงๆหรือเปล่านั่นเป็นการต้องทบทวนตัวเองให้รอบคอบให้ชัดเด่นชัดไม่ใช่ได้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของงานอีกถ้าหากเราเนี่ยยังตอบตัวเองหรือเป้าหมายตัวเราเนี่ยยังไม่ชัดเจนมันก็ทำให้มันเกิดความขุ่นเคืองทางจิตใจได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการงานตอนนี้ก็ถึงแม้จะมีโอกาสแต่อยากให้ตอบในเรื่องของความต้องการในเรื่องของจิตใจของตัวเราเนี่ยให้มันมีความชัดเจนที่มากยิ่งขึ้นก็จะช่วยได้นะครับ เรามาต่อกันที่คนที่มีงานแล้วเป็นอย่างไรนะจิตใจ งานตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของปัญหาที่มันเริ่มมีเข้ามานะมันเริ่มต้องค่อยๆใช้วิเคราะห์นะมันต้องใช้การวิเคราะห์เยอะๆเหมือนกันในเรื่องของลงรายละเอียดลึกๆต่างๆปัญหามันก็เริ่มมีเข้ามาเหมือนกันในส่วนของการจัดการปัญหาแต่มันก็สามารถจัดการไปได้นะไพ่คือเอ้ยมันก็โอเคยังไหวจัดการไปได้แต่ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันล้วนแล้วก็เป็นประสบการณ์ของตัวเราและมีการจดบันทึกในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นและมาถอดบทเรียนให้เกิดการพัฒนาตัวเองเกิดการพัฒนาเกี่ยวกับงานของเราให้มีความ ชัดเจนแล้วก็มีความการพัฒนาต่อในเรื่องของการงานของเราไปได้ด้วยเช่นกันเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่มีงานแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันหมายถึงการค่อยๆพัฒนาไปค่อยๆเป็นค่อยไปในส่วนที่เราทำได้ในส่วนที่เรายังต้องอ่าค่อยๆจัดการจัดสรรไปทีละอย่างสองอย่างแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นไปเองจากความรู้ความสามารถของเราและการฝึกปรือของตัวเราด้วยนะครับโอเคเรามาดูดีกว่าว่าสำหรับคนที่เป็นข้าราชการนะพนักงานในห่วงช่วงนี้เป็นอย่างไรดูซิ ปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการสื่อสารการใช้ความคิดการไปพบปะผู้ผู้คนไปพบเจอผู้คนเพื่อที่จะให้มันได้อ่าประสบความสำเร็จด้านด้านโปรเจกต์ต่างๆที่เราได้รับมอบหมายนะไพ่ขึ้นว่ามันต้องไปติดต่อคนไปเจอนู่นไปเจอนี่เจอนั่นมันทำให้บางอย่างมันก็ต้องมีการคำนวณแล้วก็คิดให้ดีนะในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการจัดสรรในเรื่องของงานของเราให้มันประสบความสำเร็จที่มากยิ่งขึ้นนะไพ่คือว่ามันต้องมีการวางแผนในห่วงช่วงนี้ไม่งั้นนะมันจะเกิดแต่ความวุ่นวายนะเกิดแต่ความที่เอ้ยไม่รู้จะทำอะไรยังไงให้มันดียิ่งขึ้นไม่รู้จะยังไงดีให้มันไม่เกิดความผิดพลาดดังนั้นมันเป็นการสื่อสารที่ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปอ่ะดูซิว่าหัวหน้างานของเราเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของความที่เขาก็รู้สึกแบบ มันมันมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยมันเหนื่อยทั้งจิตใจของตัวเขาเพราะว่าตอนนี้เหมือนบริษัทมันมีแต่ความวุ่นวายนะคือเราเป็นพนักงานเนี่ยมันก็ต้องใช้อาศัยการแก้ไขปัญหาด้วยตัวของเราเองดังนั้นเนี่ยไปหวังพึ่งกับหัวหน้างานค่อนข้างยากเพราะว่าเขามีเรื่องที่จะปวดหัวของเขาในส่วนงานของเขาดังนั้นตอนนี้ที่เราจะไปเข้าพบที่เราจะไปขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆกับหัวหน้างานในช่วงนี้ก็ยังหวังพึ่งอะไรไม่ได้มากนักเพราะว่าการที่เราจะไปหวังพึ่ง มากเกินไปมันก็ทำให้เกิดความผิดใจกันหรือว่าเกิดความแบบเราไปเอาภาระไปให้เขาเพิ่มยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็จะทำให้เกิดปัญหากับหัวหน้างานได้ด้วยเช่นกันตรงนี้ดังนั้นนะก็ต้องระวังเรื่องตรงนี้ด้วยเช่นกันดูซิว่า เพื่อนร่วมงานของเราเป็นอย่างไร เพื่อนร่วมงานในช่วงนี้ก็ยังยังไม่ต้องอะไรมากมายนะคือถ้ามีเรื่องที่ต้องเกี่ยวพันกันนะในในเรื่องของการช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันมาอันนี้ยังพอได้แต่ถ้าไม่มีอะไรที่มันเป็นเป็นผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหานะแล้วก็ไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรมากนักแถมยัง ถูกที่มันแบบไม่ค่อยถูกใจกันแล้วก็มีปัญหากันนิดนึงต้องระวังเหมือนกันดังนั้นในเรื่องของเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็เอาโอเคดูดูกันไปนะแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยไปไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากนักเราก็ทำหน้าที่ของเราเนี่ยไปในตัวของเราไปก่อนก็ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากก็แล้วกันในเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เราทำงานด้วยนะครับอ่ะดูที่ไพ่จะ เตือนอะไรเราบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่เราทำเนี่ยบางอย่างมันก็เป็นความเบื่อเนาะมันก็เป็นความที่เราต้องอาศัยในเรื่องของจิตใจที่เราจะต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนะจากสิ่งที่เรากระทำจากสิ่งที่เราเป็นจากสิ่งที่เราจะต้องอ่าค่อยๆจัดการจัดสรรในส่วนที่เราทำได้ในส่วนที่เราจะต้องทำมันมีอะไรบ้างแล้วก็ ตอบให้ได้ว่าความฝันหรือสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคืออะไรด้วยเพราะว่าเวลาเราทำอะไรไปวันๆแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกแบบเฮ้ยมัน dead air มันไม่รู้จะตอบความรู้สึกความต้องการของเราอย่างไรมันต้องหาเป้าหมายในชีวิตของตัวเราให้มีความชัดเจนนะมันจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตมีความสุขกับการทำงานของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับเราเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของอ่าคนที่ทำธุรกิจนะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ปั๊บไพ่ขึ้นเก็บซ่อนความรู้สึกนะไพ่ขึ้นในเรื่องของเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือในห่วงช่วงนี้มันเป็นเรื่องของการที่ ต้องปล่อยอิสระตัวเองเยอะๆนะมันหมายถึงว่ามันต้องปล่อยให้จิตใจเรามาโลดแล่นในเรื่องของการสร้างไอเดียนะสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่สร้างในเรื่องของอ่าคิดอะไรใหม่ๆออกมาเพื่อที่จะให้มีความโดดเด่นที่มากยิ่งขึ้นเกิดการพัฒนามากยิ่งขึ้นในเรื่องของการงานของเราแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะมันต้องใช้สติใช้สมาธิเป็นอย่างมากเพื่อที่จะคือมันการทำตรงนี้คือไพ่มันขึ้นแต่พื้นแล้วว่าเอ้ยมันมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างมันต้องหาอื่นทำนะหาอื่นทำให้มันเป็นผลิตภัณฑ์มากขึ้นหาการพัฒนามากขึ้นให้มีคน เข้ามาสนใจเกี่ยวกับบริษัทของเราสินค้าของเราหรืออะไรต่างๆที่เรากำลังทำอยู่นะมันเป็นการหาอะไรใหม่ๆให้มันเป็นในเรื่องของการมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เกิดความโดดเด่นและเตะตาเตะใจคนด้วยในส่วนที่เราทำได้นะอ่ะดูซิว่าในเรื่องของงานนะในเรื่องของธุรกิจของเราเนี่ยจะแก้ไขอย่างไรแล้วก็จะทำได้ไหมเกี่ยวกับสินค้าใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆที่เรากำลังสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นว่าอย่างแรกที่ก่อนที่เราจะไปทำอะไรใหม่ๆเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันต้องดูประสบการณ์เก่าๆที่มันเคยทั้งผิดพลาดทั้งทั้งทำได้เนี่ยเยอะๆนะเพื่อที่จะ ให้มา คิดวิเคราะห์แล้วก็ทำให้เราเนี่ยตกผลึกในเรื่องของสิ่งที่ทำและการเป็นตัวเรานะคืออะไรแล้วก็การที่เราทำอะไรใหม่ๆให้มันตอบสนองหรือให้มันตอบโจทย์กับความเป็นตัวเราแล้วก็ตอบโจทย์กับลูกค้าตอบโจทย์กับคนที่ จะมาเข้าหาตัวเรานะมันจะทำให้มันเกิดการพัฒนาไปทิศทางที่ดีแล้วก็อย่าไปเร่งรีบตัวเองต้องใช้อาศัยสมาธิแล้วก็จิตใจโล่งๆเพื่อที่จะคิดงานออกแล้วก็ให้มันผ่านพ้นไปได้ในส่วนที่เราต้องการนะครับโอเคเรามาดูดีกว่าว่าลูกค้าหรือคนที่นำงานมาให้กับเราหรือการที่จะมีคนหมุนเวียนในเรื่องธุรกิจของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนดูซิปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของความสำเร็จนะแต่ว่าความสำเร็จตรงเนี้ยมันมีความกังวลใจเหมือนกันนะความกังวลใจนี่มันหมายถึงว่าเออมันพอมันมีคนเข้ามามันเริ่มกลัวนะมันกลัวกลัวว่าจะมาเกิดปัญหาเพิ่มขึ้นจะคนจะนำปัญหามาให้เรา ได้เครียดให้แก้ไขปัญหาอีกดังนั้นเนี่ยมันเกิดการที่จะเริ่มสกรีนคนแล้วว่าเออพอลูกค้ามาพอตรงนั้นตรงนี้มาเนี่ยมันเริ่มมีความไม่มั่นใจดังนั้น มันก็ต้องตั้งสติตัวเองก่อนแล้วก็ถึงแม้จะมีปัญหามันก็ยังดีกว่าเราไม่มีอะไรเลยเนาะดังนั้นก็ต้องคลี่คลายจิตใจตัวเองก่อนแล้วค่อยๆเป็นค่อยไปในเรื่องของการดีลธุรกิจในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการตัดสินใจบางอย่างมันก็เป็นความสำเร็จที่มันเหนือความคาดหมายของตัวเราเพราะไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศหมายถึงว่าความสำเร็จในเรื่องของการงานในเรื่องของชีวิตมันจะเริ่มมีเข้ามาที่มากยิ่งขึ้นดังนั้นก็อย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดมากก็แล้วกันแล้วก็ถึงแม้จะเกิดปัญหาแต่ปัญหาเหล่านั้นน่ะมันทำให้เราได้แก้ไขปัญหาแล้วก็มีความประสบการณ์นะและเก่งมากยิ่งขึ้นกับปัญหานั้นๆที่เกิดขึ้นนะครับเอาซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเราบ้าง คือไพ่เตือนในเรื่องของการศึกษาการจดนะการที่เราถอดบทเรียนกับสิ่งที่เราได้พบเจอปัญหาต่างๆแล้วก็การที่เราไปสรรสร้างอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็มาจาก สิ่งที่ผ่านมาแล้วสิ่งที่เราได้นำมาพัฒนาทบทวนตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวเราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปกับสิ่งที่เราทำนะและใจเรารักด้วยกับสิ่งที่ทำมันทำให้เวลาเราทำอะไรบางอย่างหรือคิดอะไรบางอย่างออกมาเนี่ยมันมาจากใจของตัวเราที่เราหวังดีกับคนคนที่ ได้รับประโยชน์กับเรานะในเรื่องของลูกค้านะเขาได้รับประโยชน์จากเราแล้วเรามีความสุขกับเขาที่ได้รับประโยชน์จากสินค้าของเราจากสิ่งที่เราทำนี่แหละมันเป็นความสุขที่ทำให้มันเป็นแรงผลักดันให้ธุรกิจเราเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะอ่ะตรงนี้เรามาต่อกันเรื่องของคนที่คิดจะเปลี่ยนงานหรือว่ากำลังจะเปลี่ยนงานมีเกณฑ์เปลี่ยนงานเป็นอย่างไรบ้าง ปั๊บ ไพ่ขึ้นว่าทุกอย่างเริ่มดีขึ้นแล้วอิสรภาพมันปล่อยอิสรภาพตัวเองแล้วแหละในส่วนของงานที่เราต้องเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงได้ไหมมันก็ยังเปลี่ยนแปลงได้ในห่วงช่วงนี้เพราะไพ่คือว่าทุกอย่างมันดีขึ้นเปลี่ยนแปลงก็ดียิ่งขึ้นแต่ก็ต้องดูถึงความเป็นจริงด้วยเพราะไพ่ขึ้นว่าปัญหาต่างๆที่มันยังไม่คลี่คลายในงานเก่าของเราต้องคลี่คลายให้เรียบร้อยแล้วก็การเตรียมตัวในเรื่องของเงินสำรองในเรื่องของช่องทางต่างๆที่เราต้องคิดให้เป็นสเต็ปให้มันชัดเจนให้มากที่สุดก็จะได้ไม่เกิดปัญหาที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานของตัวเราอ่ะดูซิว่าเราจะจัดการแก้ไขปัญหาอะไรได้บ้างไหมนะเราก็มีอะไรที่ต้องระวังไหมไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการจัดการแล้วก็การวางแผนของตัวเรานะบางอย่างเราก็ไม่ได้มองในบางมุมดังนั้นต้องมองให้ครบมุมทุกด้านหรือหาคนให้คำปรึกษาก็ได้นะเป็นการสะท้อนว่าเอ้ยเราขอคำปรึกษาในเรื่องของการเปลี่ยนงานหน่อยแล้วก็จะทำอะไรยังไงได้บ้างมันเป็นการ หาคำปรึกษาเพื่อที่จะหาแนวทางหรือหาแนวคิดในเรื่องของการพัฒนาต่อในส่วนที่เราทำได้ในอนาคตในส่วนที่เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ด้วยนะแล้วเนี่ยในเรื่องของงานมันเป็นช่วงที่เราต้องจัดการจัดสรรให้ดีก็แล้วกันนะครับอ่ะดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเราไหมปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจที่บางอย่างมันก็ต้องใช้อาศัยความเด็ดขาดเหมือนกันว่าโอเคเราอยากจะทำตรงนั้นเราอยากทำตรงนี้ก็ต้องมีความเด็ดขาดแล้วก็มีความชัดเจนนะการที่คนเราจะเด็ดขาดได้เนี่ยมันต้องมีความชัดเจนเห็นภาพชัดในหัวว่าสมมติถ้าเราจะไปทำงานตรงนั้นต้องมีความชัดเจนว่าเราได้นั่งตรงนั้นเราได้ทำตรงนั้นแล้วรู้สึกอย่างไรและเราเป็นอย่างไรกับการทำงานตรงนั้นเรารู้สึกชอบไหมรู้สึกเป็นยังไงไหมคนรอบข้างคนใกล้ตัวเป็นอย่างไรรู้สึกอย่างไรครอบครัวโอเคไหมมันเป็นการเห็นภาพเด่นชัดกับสิ่งที่เรากำลังจะไปทำเพื่อจะให้เราเกิดการตัดสินใจที่ชัดเจนแล้วก็มันเป็นแรงดูดที่ดีให้เราเนี่ย ประสบความสำเร็จหรือเป็นไปตามที่เราคิดได้ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงงานก็เปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีได้ด้วยแต่ก็ต้องตอบในเรื่องของความชัดเจนเกี่ยวกับงานที่เราจะทำก็เป็นพลังใจให้นะครับ